คงได้มาร่วมงานในครั้งที่แล้วนี้ สำหรับปีนี้ ปัญหาของโควิดที่ท่านทุกท่านทราบก็คือมันรุนแรงและก็หนักกว่าปีที่แล้วนี้แต่ปีที่แล้วนี้ที่อุดรนี้มีคนติดเชื้ออยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ราย พวกเราทั้งจังหวัดก็ตื่นเต้นกันตกใจ แต่ปีนี้ ร่วมๆ สี่ร้อย กว่ารายแล้วครับ ถึง บ่งบอกว่าปัญหานี้รุนแรงมาก ผมและครอบครัวได้ได้หารือกัน แล้วก็ได้ปรึกษากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ทางซัพพลายเออร์ว่าทำยังไงเราจะได้มาบรรเทาและช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานียังไง เห็นการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลนะฮะทุกท่านนี่ก็เหน็ดเหนื่อยกันมา แล้วก็ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิดก็เดือดร้อนกันไม่มีงานทำเลยก็เลยคิดว่าจะจัดโครงการนี้ขึ้นมาคือเซฟมาร์ทห่วงใยแล้วก็สู้ภัยโควิดด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าในการจัดงานครั้งนี้เราก็เน้นในแง่ของ มอบให้กำลังใจให้กับพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ด้วย แล้วก็ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบ แล้วก็หวังว่าสิ่งของที่เรามอบให้ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับผมขอกราบขอบพระคุณครับ
ประสานงานจากท่านสุรศักดิ์ในฐานะประธานห้างเซฟมาร์ทเนี่ยนะครับว่าในปีที่แล้วทางห้างก็ได้รับรู้ถึงปัญหาโควิด แล้วก็มีการ ตั้งโต๊ะนะครับตั้งเต็นท์แจกของจำนวนประมาณนี้เท่ากันประมาณพันชุด นะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์ในปีนี้เนี่ยมีความแตกต่างออกไป การจัดกิจกรรมในลักษณะรวมคนเป็นจำนวนมากนั้นเนี่ยก็เป็น ที่ ไม่พึงประสงค์ของหน่วยงานสาธารณสุข ท่านก็ได้กรุณาปรับรูปแบบ โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของห้างเซฟมาร์ททุกคน บรรดาอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยที่เป็นเครือข่ายท่าน บรรดาซัพพลายเออร์ที่ทำงานร่วมกับเซฟมาร์ท จัดกิจกรรมในลักษณะที่มีความปลอดภัยก็คือนำเอาของเหล่านี้ไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนถึงบ้าน โดยในเบื้องต้นเนี่ย ทราบว่ามีกลุ่มเป้าหมายก็คือคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ในอำเภอเมืองในเขตเทศบาลนคร ซึ่ง ก็มีปัญหาในเรื่องของการประกอบอาชีพมากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ครับ แต่ผมเองก็หวังว่าท่านคงไม่ได้หยุดอยู่เท่านี้ นะครับ ในระยะเวลาหลังจากนี้ก็คงจะได้ขยายขอบเขตความช่วยเหลือให้กว้างขวางออกไปในกลุ่มคนกลุ่มต่างๆ พื้นที่ต่างๆของจังหวัดอุดรธานี เพราะห้างเซฟมาร์ทเองก็มีสาขาอยู่อีกหลายที่ในจังหวัดอุดรธานี แล้วก็เป็น ห้างค้าปลีกค้าส่ง ที่เรียกว่าเป็นของคนอุดรจริงๆ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอุดรธานีแล้ว ก็เป็นที่พึ่ง ทางจังหวัดเองก็หวังว่าจะได้รับการพึ่ง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย นะครับ นอกจากปฏิบัติการทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขแล้ว ในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชน หน่วยงานราชการผมเรียนตรงๆว่ามันดูแลได้ไม่ถึงใจเท่ากับภาคเอกชนหรอกครับ เพราะว่าเรามีกฎระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆ ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะช่วยเหลือของเราเนี่ยก็มีความจำกัด และงบประมาณเองก็มีความจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เราจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องชาวอุดรธานีทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาคเอกชนองค์กรต่างๆ หรือแม้แต่ภาคประชาชนเองก็จะทำให้จังหวัดอุดรธานีนั้นมีความปลอดภัยและสามารถก้าวผ่านเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากของไม่เพียงแต่คนอุดรแต่คนไทยทั้งประเทศได้นะครับผมต้องขอเป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งส่วนที่จะได้รับการช่วยเหลือและส่วนที่ จะได้รับกำลังใจจากเหตุการณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณท่านสุรศักดิ์และครอบครัว แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้ตั้งใจไว้ขอบพระคุณครับ
เราจะมอบให้นะคะในส่วน ของสาธารณสุขนะคะจังหวัดอุดรธานีในส่วนของหน่วยงานภาครัฐก่อนค่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะเรียนเชิญทุกหน่วยงานเลยค่ะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะทุกท่านเลยค่ะสำหรับหน่วยงานของรัฐนะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะให้ในส่วนของบริษัทคู่ค้านะคะได้ถ่ายรูปร่วมขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะท่านก็ได้ดูในส่วนของสินค้านะคะที่เราจะไปมอบให้นะคะว่ามีอะไรบ้างแบบไหนนะคะ มูลค่าทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้านี้คือแปดแสนบาทนะคะ
ถือคนละหูค่ะนาย
ขอเรียนเชิญท่านวันชัยจันทร์ไพรนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านพิพัฒน์ลีลาหญิงปราณีใจชื่นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์ประกาศศิลปาคมนะคะขอเรียนเชิญด้านหน้าถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
บุญจริงๆนะเนี่ย ครับ ปีที่แล้วท่านท่านแจกถุงแล้วก็ให้เดินหยิบเองท่าน ยกแทบไม่ไหวเลยปีที่แล้ว อย่างนี้สะดวกกว่าเป็นชุดเป็นชุดไป
ลำดับต่อไปเดี๋ยวสักครู่ขอเป็นบริษัทคู่ค้าทั้งหมดเรียนเชิญเลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญบริษัทมาชมได้นะคะว่าบริเวณบริเวณด้านหน้าเนี่ยของเนี่ยเราสามารถมอบจริงให้จริงๆนะเรียนเชิญดูได้ค่ะนะสื่อข่าวนะคะทุกท่านที่ได้เสียสละมาในวันนี้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณนะคะ หวังว่านะคะทุกท่านรักษาตัวด้วยรักษาระยะด้วยนะคะ
ก็ก็เซ็นรับก็เซ็นรับแล้วก็เอามา
บริษัทไดมอนด์กิฟต์
อ๋ออันนี้เป็นใบเป็นใบใบ cer ใบ cer
มอบให้บุคลากร
เห็นไหมแม่
ขอบคุณพี่สื่อนะคะ ขอบคุณพี่สื่อสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
วันนี้ที่ไหน
วันที่มีเครื่องหมาย
ข่าวป้านี่แล้ว
คอเสื่อมเรามันก็เลยไปกดเส้นประสาทถึงได้ชาแขน ก็เลยปวดแขนนี่ก็เลยสิไปดึงข้อปลา
ปลาใจลงตั้งหลายกำลังรอเลย กำลังรอเลย
เหตุงานถึงถึงรักษาอยู่
เอาซ้ำนี่
อันนี้จำนวนเท่าไหร่อะคะ ตอนนี้จำจำนวนเท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบขวดค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบขวด
หนึ่งพันห้าสิบส่วนตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อย
อ๋อ อันใหญ่ใช่ไหม อันใหญ่หนึ่งร้อยนะคะ ส่วนขวดเล็กก็คือหนึ่งพันห้าสิบ อันนี้จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ
เอากลับบ้าน เดี๋ยวเอาอันนี้เอาไว้ถ่ายรูปก่อนก็ได้ก็ได้ ถ่ายรูปก่อน
เราบ่ได้ตัดผม ไปซักฉันบ่ได้ตัดผม
โถปั่นเลยว่าจะเอามาทำน้ำแข็งปั่นนะไม่รู้มันจะปั่นดีไหม เพราะว่าไอ้รุ่นเก่าๆที่เป็นโถสูงๆอ่ะขี้เกียจล้างแต่ตัวนี้มันเหมือนเตี้ยมองว่ามันน่าจะล้างง่าย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปั่นพริกปั่น
ได้อยู่แต่แต่สรรพคุณในนี้มันบอกปั่นหมูปั่นพริกกระเทียมแต่แต่ พี่เลยจะเอามาประยุกต์ทำน้ำแข็ง